สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 15 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เรามาดูสถานการณ์น้ำนะคะ ที่ราชธานีอโศก บริเวณหน้าเฮือนศูนย์ เฮือนโสเล ตอนนี้น้ำก็แห้งลงแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ทิ้งร่องรอยไว้นะคะ ก็คือโคลนค่ะ เพราะว่าในปีนี้นะคะ น้ำลดระดับลงอย่างช้าๆ วันละประมาณ 10-13 เซนติเมตรค่ะ ทำให้ตะกอนแล้วก็ดินต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะไหลมารวมกันจุดที่ต่ำสุดก็คือบริเวณหน้าโสเลหน้าเฮือนอย่างกิน แล้วก็ที่หงปัวค่ะ มาดูการทำงานนะคะว่าวันนี้เราจะกำจัดโคลนเหล่านั้นไปจากราชธานีอโศกได้อย่างไรค่ะ งานนี้เราต้องใช้รถไถนะคะ ราดดินหรือว่าโคลนออกจากบริเวณถนนที่แห้งแล้วค่ะ ว่าไม่งั้นก็จะล้างยากมากเลยนะคะ
ใจ พร้อมเดินเคียงข้าง อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้
ท่านสมณะฟ้าไทยนะคะ ก็นำทีมญาติโยม แล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาค่ะ มาช่วยกันล้างนะคะ หลังจากที่อาชัยได้ขับรถ แล้วก็คราด ในส่วนที่เป็นโคลนหนาๆออกแล้วนะคะ คราบโคลนนี่หนานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วค่ะ เพราะว่าพอตะกอนที่หมักหมม เริ่มลดระดับลงนะคะ ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยค่ะ ที่ติดอยู่ก็จะตายไปด้วยนะคะ ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นของบรรดาซากปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ทำความสะอาดก็อาจจะก่อให้เกิดแมลงวันหรือว่าเชื้อโรคได้ค่ะ
หล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้าง อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้
จากบริเวณถนนนะคะ เรามาสังเกตค่ะ ตะกอนหรือว่าขี้โคลนนะคะ ที่ หนาบริเวณถนนค่ะ ส่วนนี้ก็คิดว่าถ้าโกยมาได้เยอะๆนะคะ ก็จะไม่เอาไปไว้ที่ไหนค่ะ ก็จะไปโกยไว้อยู่ที่บริเวณ หน้าบ้านท่านใดที่จะนิยมปลูกพืชผักนะคะ ก็จะได้ทำเป็นดินปลูกต่อไปค่ะ สังเกตไหมคะ หนามากเลยค่ะ
น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วถิ่น จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วถิ่น จากฟ้าพื้นดินสู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้
น้ำหมดแล้วค่ะน้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะทีมรัฐเขตก็ จะนำรถนะคะไปสูบน้ำมาลงถัง เพื่อที่จะได้ทำการล้างถนนล้างบ้าน ที่บริเวณหน้าเฮือนโสเหล่คุ้มตะวันตกต่อไปค่ะ เราตามรถสูบน้ำนะคะมาที่บริเวณแก้งไทยบ้านค่ะ มาดูนะคะว่าน้ำที่ใช้ทำความสะอาดหมู่บ้านช่วงนี้ นำมาจากบุงค่ะ ตอนนี้ก็อาชัยนะคะ ก็ได้สูบ น้ำจากบุงค่ะ เพื่อมาทำความสะอาดในชุมชนนะคะ
เปิดละ แล้วนะครับ แต่โยกสายนะครับก็ไม่แน่นไม่แน่น
เทียนนี้ถังนี้กี่ลิตรอ่ะ
6,000 ลิตรครับ
6,000 ลิตร
6,000 ครับ
ช่วงบ่ายนะคะทีมที่ไปปลูกเผือกกับ คุณรูบีกับตี้นะคะก็ได้มาสมทบค่ะก็จะทำให้ นักเรียนที่นี่ก็มีผู้ช่วยกันแล้วนะคะ
ก็ติดที่ใต้โซเล
ค่ะหลวงพ่อ วางที่ไหนคะ ที่ลุ่มดาวอ๋อค่ะตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะคะหลวงพ่อเดี๋ยว คือฝั่งนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะหลวงพ่อ ค่ะค่ะหลวงพ่อ ค่ะ
หล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้าง อุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจคนไทยหลั่งไหลรวมกันร่วมมือฝ่าฟันเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมเผชิญหน้าด้วยสามัคคี
เด็กๆกลุ่มโครุบีกับตี้นะคะที่มาสมทบก็มาช่วยกันนะคะโอ้โหเป็นโอกาสอันดีได้ปรับสวนหน้าเฮือนโสเหล่ค่ะ หลวงพ่อฟ้าไทยทำบริเวณอื่นมามากแล้วนะคะวันนี้เด็กๆก็มาช่วย ปรับภูมิทัศน์บริเวณหน้าเฮือนโสเหล่ซึ่งเป็นกุฏิที่พักของท่านสมณะฟ้าไทยค่ะ 1 2 3
เคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้ น้ำใจไทย ไหลเจือทั่วถิ่น จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำหล่อล้อมดวงใจ พร้อมเดินเคียงข้างอุปสรรคทุกอย่างคนไทยจะไม่ยอมแพ้
ท่านคะถนนเส้นนี้แตกต่างจากการท่าสอที่อื่นหรือว่ามีความยากง่ายยังไงคะ
หอ5 สนี่มันเป็นบริเวณหน้าเฮือนศูนย์หน้าเรือนหยังกิน หน้าเฮือนโซเลคนจะเดินไปเดินมาจำนวนมาก เราควรทำให้สะอาดก่อนแล้วมันถ้าไว้มันเดี๋ยวแมลงวันมันเกิดมันก็จะ ดูไม่ดีจะมีเชื้อโรคได้ นั่นเราก็ทำชั่วคราวให้มันสะอาดไปก่อน นะเพราะว่าเดี๋ยวถนนเส้นอื่นในหมู่บ้านฝั่งหมู่บ้านตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นที่รวมน้ำขยะนะ เราต้องรีบทำให้มันสะอาดก่อนนะจะได้ไม่มีแมลงวันไม่มีเชื้อโรคนะ เราก็เลยต้องรีบทำหน่อยหนึ่งแต่ว่าวันนี้พอดีเครื่องไอ้ปั๊มน้ำมันยังแก้ไม่เสร็จ เราก็เลยใช้รถดับเพลิงก็ช้านิดหนึ่ง
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ทันเตรียมตัวไม่คิดมาก่อนน้ำไว้ใจร้อนอะไรป่านนี้โชคดีที่เรายังสามัคคี สามัคคีคนไทย น้ำใจไทยไหลเจือทั่วถิ่น จากฟ้าพื้นดิน สู่พื้นน้ำ